จังหวะนี้ก็ ล้มไปเองครับเสียหลักครับเดินต่อครับเพชรสมหมายวันนี้มาคึกคักเหลือเกินครับมีลูกถีบนำครับแข้งขวาตามเบิ้ลไป2เลยครับเอาละครับแข้งแรกติดบังมีแข้ง2ครับ แล้วเพชรศิลาโต้คืนไม่ได้ครับจุดนี้เอาหลุดแล้วโดนเลยครับโอ้โห นี่แหละครับลงโทษทันทีครับ
โอ้โหมวยลักษณะแบบนี้นี่หลุดหลวมไม่ได้เลยนะครับถ้าหลุดหลวมมาก็นั่นนะครับแบบเมื่อสักครู่ครับโดนทำโทษทันทีครับ จะออกไม่ออกครับไปลังเลครับไม่ลังเลครับเจอแข้งขวางเพชรสมหมายครับ
สังเกตเพชรสมหมายแกออกนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับอ้าวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหวดขึ้นโอ้โหลำหนักๆลำใหญ่ๆครับจัดให้ครับ ง้างมาจากนู่นฮะลำปางครับ
ง้างไกลไปครับง้างไปครับ ขยับ เอาไม่เอาครับเพชรสมหมายเจอแข้งซ้ายมาโต้คืนด้วยขวาแล้วนี่ครับอีกคนหนึ่งมีหมัดเสริมอีกคนหนึ่งศอกเสริมเข้ามาครับ
โอ้โหวันนี้นี่ ออกแล้วเห็นเลยครับทางด้านเพชรสมหมายครับแกมีแข้งหนึ่งแข้งสองมีมาเป็นชุดเลยครับ เอาละครับเพชรศิลา ตั้งรับเยอะไม่เป็นผลดีแน่นอนครับต้องขยับแล้วครับ
แข้งขวาติดบังครับขวาของเพชรสมหมาย ค่อยๆเดินเกมเข้าหาครับขยับขู่รุ่นน้องเอาแข้งขวาสาดเข้าไปครับพอสาดก็ถีบออกมาเลยนะครับตีหัวเข้าบ้านครับ
โอ้โหดูครับจังหวะของเพชรสมหมายตัวนี้ดูจะดีกว่านิดๆเลยครับชิงจังหวะเตะแล้วถีบครับไม่ให้เพชรสมหมายโต้ได้ถนัด ไม่ให้ทางด้านเพชรศิลาโต้ได้ถนัดครับ โดนอีกแล้วครับแข้งนี้ โต้ได้ไหมติดบังครับ
โอ้โหยังไม่ได้ครับ เนี่ยเกมฉาบฉวยเข้าไปทำแต้มแล้วก็ ป้องกันตัวเองได้ดีเลยครับเจอแข้งนี้เข้าไปเอาคืนอีกแข้งหนึ่งครับคนละแข้งก่อนจากหมดยกที่3ครับยกดูหน่อยครับว่ายก4นี่จะมาแบบไหนครับเพชรศิลา
แม่ผมเชื่อว่าน่าจะต้องเดินแล้วนะยกนี้นะเพราะว่า3ยกดูว่าตั้งรับแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่ครับรูปเกมครับ
ต้องเดินนะ แน่นอนแหละ แล้วถ้าเจอคนชูป้ายเนี่ย ไม่ต้องเดินนะพุ่งเข้าใส่ไปเลย
แม่นี่ไงเดินจริงๆครับยกที่4ของเพชรศิลา มาดูว่าเดินแล้วจะ ทำได้หรือเปล่าครับจะเข้าทางของเพชร สมหมายหรือเปล่า
เสียบเข่าขวาครับ เพชรศิลา เจอแข้งขวามาก่อนครับ ถึงในแล้วถึงในแล้วเนี่ยครับ มาแทงเข่ามีหมัดมีศอกนะครับ เพชรสมหมายเองก็คอยเนี่ยครับเตะดักเอาไว้ครับ แข้งซ้ายจับได้โต้คืนด้วยขวาครับ
เอาละครับแม่พอเดินแล้วก็ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับ เพชรศิลาครับด้วยความที่รูปร่างใหญ่กว่าครับอ้าวหลุด แข้งขวาติดบังครับเพชรสมหมาย
เดินก็จริงนะครับแต่ว่าเพชรสมหมายนี่คือไม่ยอมให้ทำอะไรง่ายๆครับทำให้จังหวะของเพชรศิลาดูขาดเกินไปครับ
นะเริ่มเตะได้เหมือนกันครับเพชรศิลาแต่ว่าต้องต่อเนื่องเลยครับต้องมีลูกต่อเนื่องครับ
ยังไม่ท้อครับเดินเข้าหาต่อครับ
ค่อยๆขยับหาจังหวะครับ เพชรสมหมายก็ตั้งรับมีลูกถีบครับดูวงในบ้างครับแม่วงในอาจจะเห็นน้อยครับคู่นี้ แต่ว่าก็มีบ้างแม่ ตั้งกำแพงเอาไว้ครับไม่ยอมให้เพชรศิลาโต้ได้ถนัด
เกินครับเนี่ยดูครับ มีขยับหลอกจะถีบไม่ถีบเตะสาดแข้งซะเลยครับเพชรสมหมายครับ
เอาละครับแม่มีศอกครับนี่แหละครับแม่หาจังหวะฟันอยู่นานครับ แม่โดนเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ แต่อย่างที่บอกครับยังไม่มีลูกติดตามครับนี่ฮะโดนถีบกระเด็นออกมาอีก
แหมอาวุธต้องต่อเนื่องกว่านี้เลยครับแต่ว่าดูจากศอกเมื่อสักครู่เพชรศิลานี่เป็นสัญญาณแล้วนะครับ นี่แหละครับคือจุดที่จะเปลี่ยนเกมได้ไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่ง่ายครับนี่ครับศอกอีกแล้วครับเตะก็เตะโอ้โหสามแข้งเลยครับเพชรสมหมายครับโอ้
นี่ฮะแกมีออกเป็นชุดเลยครับอาวุธของเพชรสมหมาย เพชรศิลาค่อยๆขยับหาจังหวะครับนี่ฮะหาจังหวะฟันศอกครับ เพชรสมหมายก็ตอนนี้พลิ้วไปเรื่อยครับ
เดินเข้าหาครับหาตัวเจอหรือเปล่าครับยังหาเจออยู่บ้างเจอไม่เจอบ้างครับเอาหมดยกสี่ก่อนครับ ดูภาพช้านะครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ พยายามเดินเข้าทำนะครับแต่พอเดินช้าแล้วเนี่ยฝีมือกับฝีมือเจอกันดูว่าเนี่ยครับ เพชรสมหมายแกชิงทำก่อน
ขยับเดินครับเร่งเกมเร็วขึ้นนะครับทางด้านเพชรศิลาครับยกนี้ ส่วนเพชรสมหมายก็รอจังหวะดักเตะขวาครับ ดูฮะมีลูกถีบ ศอกของเพชรศิลาก็ยังอันตรายอยู่นะครับเดี๋ยวดูครับเขาจะหาจังหวะฟันได้ไหมเจอเข่าของเพชรสมหมายอีกทีหนึ่งครับถีบอีกทีหนึ่ง โอ้โหวันนี้นี่คล่องแคล่วว่องไวเหลือเกินครับดูฮะ จะไล่จนหรือเปล่าครับเอาแล้วครับแข้งซ้ายได้เหมือนกันครับ มาสองครับต่อยหมัดครับเพชรศิลา เจอถีบครับ ลูกถีบ ดิสเบรกของทางด้านเพชรสมหมายครับ กดคอไว้ครับ วงในตีไม่ได้
ยังอึดอัดอยู่ครับเกมของเพชรศิลาครับแต่ว่ายังไม่ท้อสักอย่างนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะศอกครับตอนนี้หมัดกับศอกแล้วครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับโดยเฉพาะศอกนี่แหม ทำเอาคู่ต่อสู้นี่หงายท้องหงายไส้มาหลายคนแล้วครับแต่ว่าดูครับเพชรศิลาเองไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับหมัดซ้ายกระแทกตรงๆครับ อ้าววงในครับวงในครับจะตีไม่ได้ครับเพชรสมหมาย
ไปมัวแต่สาดแข้งแทงเข่าก็คงตามลำบากครับถึงตอนนี้นี่ต้องหมัดกับศอก เท่านั้นแหละครับ
โดยเฉพาะศอกครับเพชรศิลาเป็นนักมวยที่อีกคนหนึ่งที่ใช้ศอกได้ดีมากๆนะครับ
ช่วงปลายยกสุดท้ายครับแม่เรี่ยวแรงมันก็เหลือน้อยลงไปเยอะเลยฮะ
เนี่ยพอเจอจังหวะของเพชรสมหมายเร็วกว่าอยู่ประมาณกิ๊กหนึ่งที่ทำให้เกมของเพชรศิลาที่ทำอะไรลำบากครับถอยบ้างโฉบเข้าหาบ้างครับนี่ครับภาพที่สวยงาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ทั้ง10คู่เนี่ยคู่ไหนคือคู่ที่ดุเดือดที่สุด ถ่ายผลเข้ามาครับมีรางวัลให้แน่นอน ไม่มีปัญหาด้วยประการทั้งปวงครับ
ผลการแข่งขัน นักมวยฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหมายส.สมหมายเป็นฝ่ายชนะคะแนน
เพชรสมหมายส.สมหมายครับ เอาชนะคะแนนเพชรศิลา ว.อุรชาไปครับ